สวัสดีทุกท่านที่เป็นชาวราศีมีน ลัคนามีนนะคะ ราศีเกิดจากการเดินของดาวอาทิตย์ยกเข้าสู่ราศีมีน กลางเดือนมีนาคมจนถึงกลางเดือนเมษายนค่ะ ก็วันที่ไม่สามารถระบุ ที่แน่นอนได้ว่ากลางเดือนคือวันที่เท่าไหร่ ขึ้นอยู่กับ การเดินของดาวในปีที่คุณเกิด ส่วนลัคนาได้จากการเอาวันที่เดือนพศเวลาเกิดเข้ามาหาจุด เราเรียกว่าจุดลัคนาหรือจุดตั้งต้น การเดินทางในเดือน ธันวาคม 2564 มันมีดาวขยับ ดาวอังคาร ดาวพุธ ดาวศุกร์ ในวันที่ 4 ธันวาคม 2564 ค่ะ ส่วนมันจะส่งผลอย่างไรต่อคุณชาวลัคนาสถิตราศีมีน เรียกว่า อยู่ในแดนบวกค่ะ แดนบวกอย่างไร เพราะดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณคือดาวอังคาร ท่านเข้าบ้านตนเองในรอบหลายเดือนเลยค่ะ พอท่านเข้าบ้านตนเองจะส่งเสริมให้ รายได้ ความแข็งแรงของคุณ หรือสิ่งที่คุณคาดหวังบางสิ่งบางอย่างมันจะสำเร็จ บางสิ่งบางอย่างนั้นมันคืออะไรขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาแต่ละท่าน บางท่านสงสัยว่าพื้นดวงคืออะไร พื้นดวงก็คือรูปดวงดาว10ดวง ที่เราเอามาจากวันเกิดของเราค่ะ แต่ละดวงดาวมันจะอยู่ในที่ต่างกัน การที่ดาวการเงินของคุณ เข้าสู่เรือนภพสุภะ สิ่งที่คุณมุ่งหวัง สิ่งที่คุณมุ่งหวัง จะนำทางให้คุณสำเร็จ แต่ถ้าสำเร็จอย่างไหน เอาคร่าวๆคนเกิดแต่ละวันนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ ตำแหน่งการงานของคุณ บริบทในเรื่องอำนาจวาสนาจะส่งเสริมให้คุณสำเร็จ หรือคุณจะเอาอำนาจวาสนาของคุณไปทำอะไรก็สำเร็จ คนเกิดวันจันทร์ สุขภาพกายใจ เราแข็งแรงขึ้น ใครที่ป่วยอยู่มีเกณฑ์หายป่วย คนเกิดวันอังคาร ตัวคุณและคนรอบข้าง แข็งแรงขึ้น หรือมีบริบทอะไรก็แล้วแต่ที่จะนำทางไปสู่ชีวิตที่รุ่งเรืองขึ้น หรือบางท่าน สมมุติคนโสด อาจจะเจอใครสักคนไหม คนมีครอบครัวยังไม่มีลูกเต้า อ้าวก็ไม่แน่ ก็ฟ้าอาจจะประทานให้ละรอมานาน สำหรับใครที่เป็นย่าเป็นยายเป็นปู่เป็นตาอาจจะมีหลานก็ได้ นะคะคนเกิดวันอังคารคนเกิดวันพุธ ก็บอกว่าค่อนข้างจะหนักหน่อย ดาวอังคารทักษากาลีกาลีคือปัญหาและอุปสรรควิบากกรรมอังคารคือ มุทะลุ ความใจร้อน ความเอาแต่ตัวเอาแต่ใจตัว นักเลง สถานที่ที่มันจะก่อเกิดให้คุณเรียกว่าเกิดเจ็บไข้ได้ป่วย เครื่องจักร เครื่องยนต์กลไกแม้แต่รถยนต์ แม้แต่รถยนต์หรือเครื่องจักรเครื่องกลเครื่องไฟฟ้าอะไรก็แล้วแต่ขอให้คนเกิดวันพุธกลางวันระมัดระวังตัวแล้วก็ดูแลตัวเองบ้างนะคะ มีอะไรเข้ามาทำให้อารมณ์เราวูบ อย่าวูบไปกับสิ่งเราทำให้เราต้องระเบิด คนเกิดวันพฤหัสบดีการงานค่ะ การงานจะขยับ คนเกิดวันศุกร์คือคนที่โชคดีที่สุด คนเกิดวันศุกร์ดาวอังคารคือทักษะสีสีคือสิริมงคลโชคลาภเงินทองลาภลอยลาภอะไรก็แล้วแต่ได้มาแบบลงทุนลงแรงหรือได้มาแบบฟรีก็แล้วแต่ คนวันศุกร์เป็นต่อเพื่อน คนวันเสาร์ เรียกว่า คุณอยากจะช่วยเหลือหรือคุณอยากจะให้ใครช่วยเหลือ หรือคุณอยากจะ ทำอะไรก็แล้วแต่ที่มันจะทำให้ชีวิตคุณเจริญเติบโตและงอกงามขึ้นลุยได้เลยนะคะคนเกิดวันเสาร์คนเกิดวันพุธราหูพุธราหู ที่อยู่อาศัย ไม่ว่าคุณจะโยกย้าย คุณจะขายหรือคุณจะซื้อ อังคารอาจจะเป็นรถยนต์ก็ได้รถ6ล้อ10ล้อหรืออะไรก็ได้ที่เป็นเครื่องจักรเครื่องกลสำหรับคนเกิดวันพุธกลางคืนนะคะ ถามว่าแล้วดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณเข้าสู่เรือนวินาศวินาศคือเรียกว่ายัง ไม่ 100% หรืออาจจะคิดได้ ลงวางแผนได้ แต่เดี๋ยวมันจะขับเคลื่อนทีหลัง หรือถ้าคุณอยากจะสำเร็จอยากจะสมหวังตั้งเป้าอะไรไว้ คุณลงมือลุย นะคะลงมือลุยได้เลย เดี๋ยวการที่ดาวเดินทางไปที่ข้างหน้าเรื่อยๆเนี่ยค่ะมันจะส่งผลให้คนลัคนาราศีมีนเรียกว่าอาจจะพ้นวิบากกรรมละใกล้ละ ดาวมฤตยูเนี่ยค่ะ ตัวทำลายคุณอยู่เนี่ย กำลังจะออกยกมาตรงนี้ละ คุณจะเบาใจบางสิ่งบางอย่าง แล้วโดยการเงินของคุณเริ่มเดินหน้าเข้าบ้านตนเองเข้าบ้านตนเองแล้วเกิดโชค ก็เรียกว่าสิ่งที่คุณทำมาที่ผ่านมาหรือ บางสิ่งบางอย่างที่โหรอคอยมาตั้งนานแล้วมันไม่สำเร็จสักที ดาวมันเดินหน้าแล้วค่ะ หลายสิ่งหลายอย่างจะนำพาสู่ความประสบผลสำเร็จ ก็ขอความ แสดงความยินดีกับท่านที่เป็นชาวราศีมีนเกิดกลางเดือนมีนาคมจนถึงกลางเดือนเมษายน วันที่เท่าไหร่ไม่สามารถระบุได้นะคะ ต้องไปดูปฏิทินในปีที่คุณเกิด ส่วนลัคนาราศีมีน ถามว่าอาจารย์ใช้ตัวไหนทำนายผู้คนในการตรวจดวงส่วนตัว คือใช้ลัคนาเป็นหลักค่ะ ถ้าใครมี เวลาเกิดนี่ดิฉันจะชอบมาก คือมันอ่านได้หลายแนวทางอะค่ะ มันจะเจาะคำตอบได้มากยิ่งขึ้น แล้วก็ถามว่าการตรวจดวงกับดิฉันเนี่ยค่ะ ดิฉันไม่ได้ให้คุณเล่าอะไรเลยนะ คุณมีหน้าที่โอนค่าวิชามาให้ดิฉันเห็น แล้วก็รอว่าเราจะนัดตรวจดวงกันเมื่อไหร่ คือคุณก็ไม่ได้เห็นวิดีโอของดิฉันคนเดียวนะคะ ไม่ใช่โทรมาปุ๊บอยากจะดูปั๊บเลยอะไร ก็เห็นใจอาจารย์บ้าง อาจารย์มีแค่2มือ2เท้า2ขาแล้วก็1ปาก ดังนั้นก็คงต้องรอคิวบ้างสักเล็กน้อย นะคะ อาจจะช้าจะเร็วก็ขึ้นอยู่กับลูกค้า บางทีก็มาเป็นกอบเป็นกำตุ้ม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 อะไรประมาณนี้ค่ะ บางทีอาจจะช้าหน่อยสัก 2-3 วันเป็นต้น ก่อนจะจากกันไปขอฝากเหมือนเดิมค่ะหนังสือที่ 11 ของหลวงพ่อชุมพลพระปัญโยเนี่ยค่ะ มีอยู่ใน YouTube มีอยู่ใน Google ถ้าใครสนใจอยากจะฟังฉบับเต็มก็คีย์ข้อมูลหนังสือที่ 11 ได้เลย มันจะโผล่ขึ้นมาเยอะแยะเลย ส่วนที่ดิฉันเอามาเล่าเนี่ยค่ะ ก็มันเป็นบางบท มันมีตั้ง 200-300 บท มันเป็นบทสั้นๆ ก็เอามาอ่านอย่างบทที่ 217 กล่าวว่า อารมณ์ทั้งหลายย่อมผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ไม่มีอะไรอยู่คงทน ตั้งอยู่เพียงขณะหนึ่งแล้วก็ดับไป เหมือนน้ำที่ผ่านสายยาง ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป อารมณ์ที่ผ่านจิตก็เป็นเช่นนั้น ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป มีแต่ความเกิดดับเปลี่ยนแปลง สังขารทั้งรูปธรรม นามธรรม ล้วนไม่เที่ยงแท้ ไม่คงทนเปลี่ยนแปลตลอดกาล อย่ายึดมั่นกับสิ่งใด ยึดไว้ก็ทุกข์เปล่า สังขารทั้งหลายย่อมไม่สนใจความยึดของเรา ย่อมเป็นไปตามกฎเกณฑ์อย่างซื่อตรง ไปยึดเอง ก็ทุกข์เอง ฝากไว้เป็นข้อคิดนะคะ สวัสดีค่ะ